สวัสดีครับ พบกับวูฟมือสมัครเล่นนะครับผม วันนี้นะครับ เวลาประมาณ ตี 5:30 ตี 5:30นะครับผม เราก็ได้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ แหกขี้หูขี้ตากันมานะครับ เพื่อที่จะไปพิชิต
เขาวงพระจันทร์
ยอดเขานะครับผม เขาวงพระจันทร์นะครับผม เราก็ได้พบกับ ช่องย่ำแรง Channel นะครับ
3,790 ใช่ไหม
ประมาณนะครับผม 3,700 นะครับ แล้วก็บวกอีก108หรือประมาณนี้นะครับ
การที่จะพิชิต 3,790 โดยประมาณนั้นร่างกายต้องฟิตแข็งแรงแล้วก็นอนหลับเต็มที่แต่
ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้
ไม่ได้หลับครับ
เจอ
<laughs> เนื่องจาก
แขกรับเชิญไม่ได้รับเชิญ
มีแขกไม่ได้รับเชิญด้วยนะฮะ
ไตตันถึงกับหัวฟู
แต่ <laughs> ดีไม่ฉี่แตกนะครับผม
เดี๋ยวรอฟ้าสว่างมาเราค่อยสัมภาษณ์คุยกันอันนี้เรายังไม่พูด
นะครับผม นะครับตอนนี้ เราไปพิชิตบนดอยนะครับ
เก็บแรงไว้ก่อน
ว่าจะมันจะโหดขนาดไหนนะครับ เราไปดูกันครับ
ประดับประดาด้วยไฟสวยงาม
ตอนนี้เราถึงฐานแล้วนะครับผม เรามาดูนะครับว่า ด้านบนจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้ว ที่มากัน6คนนี้จะมีคนรอดไหมหรือ จะมีคนถอนตัวนะครับ
กำลังจะตั้งจิตอธิษฐานเลย
ครับเมื่อกี้เรากำลังจะขึ้นนะครับ
แล้ว
เขาบอกว่าเราขึ้นผิดทางนะครับ
พี่เขาบอกว่าขึ้นผิดทางครับกลับไปแล้ว
ครับผม
กำลังจะตั้งจิตอธิษฐานแล้ว
ก็ อะไร สรุปก็คือ
ผิดทางปุ๊บโอ้โหแต่ว่า
ไม่ทันไรก็ผิดทางแล้วนะครับ ผมว่าขึ้นเขาวงพระจันทร์ครั้งนี้นี่ story น่าจะเยอะครับ
เราจะต้องไม่ย่อท้อครับ
ครับผม
เราจะยืนท้อ
โอเคครับ
เดินท้อ
เดินท้อก็ยืนท้อนะครับ เราจะไม่ย่อท้อนะ
ตัดกำลังเต่าไงเต่ามันแข็งแรงไง
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป
เมื่อคืน
ทางขึ้นกันดีกว่าครับ
นี่เต่าปอกมัน
นะตอนนี้พี่เต่าเราก็กำลังซื้อของทำบุญใส่บาตรตอนเช้านะครับ ก่อนที่ จะขึ้นไป บนเขานะครับ
เต่าก็ใส่
นะครับ ระยะทาง 3,790 ขั้นนะครับผม ทางขึ้นเขานมัสการพระพุทธบาทนะครับผม
Let's go.
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วครับผม
<laughs> พร้อมแล้วก็
เรามาถึงนี้แล้ว
ลุย นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงต้นฐานแล้วได้เวลาที่ ขึ้นไปลุยแล้วนะครับ ตอนนี้แค่ฐานนะครับผม ยังรู้สึกได้ว่า <laughs>
ตั้งหนูก็มวยสุว่า
ก็ดีนะช่วงเช้าแบบนี้อากาศเย็น หน่อย
นี่นะครับพอเรามาถึงขึ้นมาได้สัก ประมาณ100 กว่าขั้นนะครับแล้วก็จะมีร้านค้านะครับผมไว้คอยบริการนะครับ
รองเท้าปั่น
เครื่องดื่มอาหารพร้อมนะครับผม อันนี้คือจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจุดที่2นะครับ พอเราขึ้นมาห่างจากจุดแรกนะครับประมาณ
เท่าไหร่
200 เมตรเนาะประมาณ200 เมตรนะ เราก็เจอจุดนะครับ มีเป็นจุดขายของนะครับ แล้วก็เป็นจุด
อันนี้คือรอยพระพุทธบาทครับ
ทำบุญกัน ครับผม
ของ ของหลวงพ่อฟักหรือเปล่า
เป็น ใช่เหรอครับ
ป้ายด้านล่างครับ
ไม่รู้ครับคุณก็อ่านเองแล้วกันฮะ เดี๋ยวนะ
ลองเข้าไปดูครับ
ไปสักการะทำบุญนะครับ ทางไหนดีตอนนี้
เองใครจะถึงกัน
จุดที่2ก็จะเป็นจุด ทำบุญเนาะ แล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มขึ้นจุดที่3นะครับ
เฮ้ยทางขึ้นนี่เปล่า
ไหนนะฮะ ไม่รู้น่าจะใช่เปิดทางพี่ก่อนเปิดทางพี่ก่อน
เฮ้ยล่ำหนึ่งตรงนี้เหรอ
นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้วิธีตอนลงแล้วนะครับผม ตอนลงเราก็น่าจะลงแบบเหมือนพี่เขาเนาะ
ว่าแต่เราจะไปหากระสอบที่ไหนอะ
<laughs> ไม่รู้หรอกครับผม
เสื้อนี่แหละ
ก่อน อื่นเราต้องไปให้ถึงกันครับ
สละเสื้อ
ไม่ได้ง่ายนะ
ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาได้500ขั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระยะทางเหลือแค่อีกนิดเดียวนะครับผม เหลือแค่อีก 3,200 นะครับ
สอง
เพราะฉะนั้นอีก
เดียว
3,200 เรื่องนุ่นๆ
ไม่เดี๋ยวก็ถึง
แป๊บเดียวเองนะครับ
เรื่องนู่น
<laughs>
ถ้าเรารักษาความเร็วไว้แป๊บเดียวเอง
ใช่ครับผม
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นถึงได้
เต่า ถ้าเกิด
ให้รีบไปก่อน
เขาฝากถ้าเกิดเขาจ้างให้เต่าแบกนี่มันลุงเขาไหวไหม
ไม่ไหว
<laughs> ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาได้ 1,000 ขั้นแล้วนะครับ
ราคาละเหลืออีก2,000
อีก 2,700 นะฮะ
เฮ้ย90
ตอนนี้เรามาได้ประมาณ 20%
นิดเดียว
ถือว่าหอบเอาการฮะ ไปครับผมอีก 2,700 ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง 1,500 ขั้นนะครับเราขึ้นมา 40% แล้วนะผม เหงื่อเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาเกินครึ่งทางแล้วเนาะ
ครับ
2,000 แล้วนะ มีอะไรฝากถึงเขาไหม
สู้ๆ อ๋อเราแบกของแต่มันไง
โอเคครับผมก็รับช่วงต่อใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีการเปลี่ยนมือกันนะครับให้แบ่งกันแบ่งเสบียงขึ้น อีก 1,700 ครับ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราก็ 2,500
ใช่
อีก 1,200 รอดอยู่เนาะ
รอด
อันนี้รอดจริงเหรอครับ <laughs> ก้มขนาดนั้น
ไม่ได้กินข้าวไง
โอเคเข้าใจครับ เมื่อกี้ระหว่างทางขึ้นมาเรา 2,500 ขั้นแล้ว คุณได้เจอเรื่องเล่าอะไรบ้างไหมครับ
เขาบอกว่า
ครับ
ถ้าเราขึ้นไปถึงยอด
ครับผม
ใครก็แล้วแต่
ครับ
นอนหมดสภาพกันหมด
ครับผม
เราไปดูกันว่าเราจะเป็นแบบที่เขาว่าไหม
เดี๋ยวเรามาต้องทดสอบนะครับว่า
ครับ
เราจะหมดสภาพจริงไหมหรือว่า เรายังจะมีแรงวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ ถึงยอดดอยแล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง300กว่าขั้นแล้วนะครับ
3,000
เอา3,000แล้วนะครับ
300
แล้วก็เหลือแค่ 700นะครับผม
ไป
อันนี้คือวิวบรรยากาศข้างล่างนะครับ รู้สึกข้างล่างเหมือนน่าจะหนาวนะครับหมอกลงเยอะมาก โอเคครับผมอีก700สุดท้ายครับ ตอนนี้ก็ พอเราขึ้นมาขั้นที่ 3,000 แล้วนะครับ เส้นทางก็จะ ชันขึ้นมาหน่อยนะครับ ระดับ ความสูงของน้ำทะเลตอนนี้อยู่ที่515นะครับ ส่วนความชันนะครับความรู้สึกก็พอๆกับ ดอยคำม้อขั้นสุดท้ายนะครับผม เหลืออีก ตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือประมาณสัก500นะฮะ
ไม่ได้กินอะไรไม่มีแรงเลย
น้ำเรายังไม่จิบสักหยดเลยนะ
เราเริ่มจะเห็น
น้ำไม่ได้กินเลย
ยอดดอยแล้วนะ
ขอกินน้ำก่อน
มาไหม
ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ